ไปก่อนนะ เตรียมพร้อมก่อน โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเคนกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาสั้นๆนะครับผม อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าขอบคุณนะครับสำหรับ 300 ซับ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ไอคลิปโกโกวาด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ 8,000 แล้วนะครับผม ประมาณ 8,000 วิวนะครับผม ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค และตอนนี้ผมก็สอบเสร็จแล้ว ผมได้เลือกห้องที่อยากเรียนแล้วเรียบร้อยก็สามารถลงคลิปได้ตามปกติแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงบ่อยนัก เพราะว่าไม่ค่อยมีไอเดียนะครับผม ก็ใครมีก็คอมเมนต์หน่อยกันละกันนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับ 300 ซับนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย